เรื่องสั้น เรื่อง ฝันค้างที่บ้านคุณนาย ผมเป็นคนต่างจังหวัด เรียนหนังสือมาน้อย พอผมอายุ 20 ปี ก็เข้ามาหางานทำในกรุงเทพ มาอยู่กับน้า น้องชายของแม่ แถวแถวย่านฝั่งธน น้าชายของผมเป็นช่างเดินสายไฟตามบ้าน ผมมาพักอยู่กับแก และช่วยงานได้ประมาณ2 อาทิตย์ ก็ได้ย้ายงานไปทำงาน เป็นคนสวนที่บ้านคนรวย ที่น้าชายของผมไปรับงานเดินสายไฟไว้ เขาต้องการคนทำสวน พอดีกับที่ผมมีความรู้เรื่องทำสวนอยู่บ้าง ผมเลยได้มาทำงานที่นี่ เพราะงานเดินสายไฟของน้าชายนั้นไม่ได้มีประจำ ช่วงไหนไม่มีงานก็จะอยู่บ้านเฉยๆ เกรงใจแกด้วย ที่ต้องเลี้ยงดูผมในยามที่ไม่มีงาน แรกๆที่เข้ามาอยู่ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอนานวันเข้า ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เจ้าของบ้านอยู่กัน2 คนผัวเมีย ไม่มีลูกด้วยกัน คุณผู้ชายเจ้าของบ้านอายุประมาณ 45 ส่วนนายคุณผู้หญิงน่าจะอายุ 40 นิดๆ หน้าตาดี สวยมาก ในแบบสาวใหญ่ ดูไฮโซ คุณผู้ชายเป็นคนที่มีเมียหลายคน ที่ผมพอรู้ก็น่าจะประมาณ 3 หรือ 4 คน ใน1 อาทิตย์ คุณผู้ชายจะกลับมาบ้าน1 วัน ถ้าวันไหนกลับมาแล้วมีอาการเมามาด้วย เป็นได้เรื่องทุกครั้ง จะหาเรื่องตบตีคุณนายเป็นประจำ ผมมาคิดดู คนที่รวยขนาดนี้ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เลย น่าจะหาความสุขอย่างอื่น ไม่ควรที่จะมาทำกันอย่างนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้น คุณผู้ชายไม่อยู่บ้าน เพราะเป็นเวรของเมียน้อยคนที่3 ยอด ยอด เธอมาหาฉันแป๊บนึงหน่อยสิ เสียงคุณนายเรียกชื่อผม ครับ มีอะไรหรือครับคุณผู้หญิง วันนี้บ่ายๆ หลานฉันจะมาที่บ้าน เธอจัดการตัดหญ้าสนามที่หน้าบ้านเอาไว้ให้ดีนะ ครับ คุณผู้หญิง ผมจะจัดการให้เรียบร้อยครับ ดีมาก ไปจัดการได้เลยนะ ผมตัดหญ้าที่สนามหน้าบ้าน เสร็จเรียบร้อยก่อนเที่ยง และแล้วหลานคุณนายก็มา เป็นผู้ชายอายุประมาณ 15 ปี ดูท่าทางเป็นคนที่เรียบร้อย หลานคุณนายมาค้างที่บ้านนี้ได้3 วัน วันสุดท้ายก่อนที่หลานชายจะกลับ วันนั้นมันเย็นมากแล้ว คุณนายแกก็เรียกหลานเข้าบ้านให้ไปอาบน้ำ แล้วสั่งให้ผมเอาของที่คุณนายอีกบ้านที่อยู่ใกล้กันมาลืมเอาไว้ไปคืน ผมรับของมาแล้ว ก็รีบเดินออกจากบ้านมาทันที แต่พอออกมาได้สักพัก ผมก็นึกได้ว่าไม่ได้เอาเงินติดตัวมาด้วยเลย ผมจึงกลับไปเอาเงิน เผื่อจะได้ซื้ออะไรที่ข้างนอกกินบ้าง เมื่อผมเข้าไปในบ้าน เท้าที่เดินก็ต้องหยุดลง เมื่อสายตาที่มองเห็น มันทำให้ผมต้องหลบเข้าข้างหลังตู้โชว์ อาบน้ำก็ถอดเสื้อออกให้หมดเลย ไม่ต้องอายป้าหรอก ป้าอายุมากแล้วนะ เร็ว ถอดออกเดี๋ยวนี้ ป้าจะอาบน้ำให้หลานเอง ป้าบอกว่าไม่ต้องอายไง มา ป้าถอดให้ดีกว่า สิ้นเสียงนั้น คุณนายก็จัดแจง ถอดเสื้อ ดึงกางเกง ทั้งกางเกงนอกกางเกงในของหลานออก หลานชายเอามือกุมหว่างขา แล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ ส่วนคุณนายก็รีบเดินตามเข้าไปด้วยความรีบร้อน และลืมปิดประตู ผมจึงมองเห็นเข้าไปภายในห้องได้ มา ป้าอาบให้ไม่ต้องอาย แล้วคุณนายก็เปิดน้ำเอามาราดที่ตัวหลาน แล้วเริ่มถูขี้ไคล ผมเห็นหลานคุณผู้หญิง ยืนหลับตาด้วยความอาย มือยังกุมปิดส่วนนั้นไว้อยู่ หลานโตขึ้นมากเลยนะ เอามือออกได้แล้ว ทีแรกผมตั้งใจจะยืนแอบดูจนกว่าคุณผู้หญิงจะอาบน้ำให้หลานชายเสร็จ นึกได้ว่ามีธุระที่คุณนายใช้ให้ทำอยู่ แค่ป้าอาบน้ำให้หลานชาย คงไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมเลยถอยออกมา เดินไปเอาเงินที่ห้องพักของผม ผมไปเอาเงินไม่นานนัก ขากลับมาก็ไม่เห็นคุณผู้หญิงกับหลานชายที่ห้องน้ำ คงจะอาบเสร็จแล้ว นึกในใจ ทำไมอาบเร็วนัก แต่ก็ช่างเถอะ รีบไปทำธุระให้เสร็จดีกว่า หลังจากที่หลานชายคุณนายกลับไปแล้ว2 วัน วันนี้เป็นวันที่คุณผู้ชายกลับมาบ้าน คุณผู้ชายก็เมามาตามเดิมอีก แต่ดูเหมือนวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องรุนแรงกว่าวันอื่น และคุณผู้ชายก็ได้ออกจากบ้านไป เวลาผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง คุณนายก็ตะโกนเรียกให้ผมเข้าไปหา ยอด เข้ามานี่หน่อยสิ ครับ คุณผู้หญิง มีอะไรจะใช้ผมหรือครับ ที่บ้านมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีครับผม ดี เธอไปนั่งคอยฉันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวฉันจะเรียกใช้ ผมเดินออกมาอย่างงงๆ เพราะวันนี้คุณผู้หญิงดื่มเหล้า ดื่มแบบไม่ใช้แก้ว ยกขวดขึ้นดื่มเลย ผมออกมานั่งรอสักครู่ใหญ่ ได้ยินเสียงทีวีที่คุณนายเปิดเอาไว้ดังเล็ดลอดออกมา มันเป็นเสียงที่ไม่ค่อยจะคุ้นหูนัก ไม่น่าจะใช่รายการทีวีทั่วๆไป มีเสียงผู้หญิงกับผู้ชาย ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง กำลังตั้งใจฟัง ก็ต้องสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อเสียงคุณนายร้องเรียกออกมาอีก ยอด เข้ามานี่หน่อยสิ ผมรีบเข้าไปหาคุณนายทันที เข้าไปนั่งใกล้ๆกับคุณผู้หญิง แต่แกเรียกให้ผมเข้าไปใกล้ๆมากขึ้นอีก จนกระทั่งเกือบชิดติดกัน เธอเคยมีอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ครับ ผมยังไม่เคยครับ ดี วันนี้เธอต้องทำให้ฉันมีความสุข เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง เข้ามา แล้วคุณนายก็เริ่มเขย่าตัวผม ตบที่หน้าผมเบาๆ 2-3 ที ยอด ตื่นยอด ตื่นได้แล้ว อะไรกัน ให้มานั่งรอเผื่อจะได้เรียกใช้ กลับมานั่งหลับซะนี่ น้ำเสียงของคุณนายดูท่าจะเริ่มเมา ผมงัวเงียลุกขึ้น อ้าว ฝันไปหรอกเหรอ เดี๋ยวเธอตามฉันเข้ามาข้างในหน่อย คุณนายหันหลังเดินกลับเข้าไปในห้อง ผมตามเข้าไปทันที แล้วคุณนายก็บอกให้ผมเข้าไปนั่งใกล้ๆ และเอ่ยปากถาม ยอด เธอเคยมีอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่า คำถามนี้ทำไมมันช่างเหมือนในความฝันเลยวะ ผมรีบตอบทันที ไม่ครับ ผมยังไม่เคย ดี วันนี้เธอต้องทำให้ฉันมีความสุข เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง เข้ามา ใช่เลย นี่มันฝันที่เป็นจริง ผมตบหน้าตัวเองอย่างรุนแรง เพื่อพิสูจน์ว่านี่มันคือเรื่องจริง แต่ผมกลับไม่รู้สึกอะไรเลย ตบอีกหลายครั้ง ก็ยังไม่รู้สึกอะไรอีก จนคุณนายร้องเรียก เธอเป็นอะไร ทำไมตบหน้าตัวเองแบบนั้น สักพัก ใบหน้าของคุณผู้หญิงก็กลายเป็นใบหน้าของคุณผู้ชาย ยิ้มให้ผมแบบมีเลสไน พร้อมกับดึงตัวผมเข้าไปชิดลำตัว แล้วดันให้ผมล้มลง หันหลังให้ในท่าคุกเข่า ส่งเสียงหัวเราะร้องสั่ง วันนี้เธอต้องทำให้ฉันมีความสุข เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ผมดิ้นรนออกแรงขัดขืน แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มองไปรอบๆตัว นี่มันหน้าห้องนอนของคุณนาย ผมนั่งลำดับเหตุการณ์ ตอนหัวค่ำ คุณผู้ชายทะเลาะกับคุณผู้หญิง แล้วก็ออกไปข้างนอก และคุณนายก็เรียกให้ผมมาเฝ้ารอที่หน้าประตู ผมหยิกแขนตัวเอง รู้สึกเจ็บนิดๆ ใช่แล้ว ผมเผลอนอนหลับและฝันไป หันไปดูนาฬิกาที่ข้างฝา 4 ทุ่มกว่าๆ ได้ยินเสียงทีวี ดังมาจากในห้องของคุณนาย เป็นเสียงเพลงคาราโอเกะ แกน่าจะยังไม่นอน ผมเริ่มหิวข้าว ว่าจะไปหาอะไรกินสักหน่อย ค่อยกลับมานั่งรอที่หน้าห้องต่อ เสียงคุณนายก็ดังขึ้น ยอด ยังอยู่ข้างนอกหรือเปล่า เข้ามาหาฉันข้างในหน่อย เปิดประตูเข้ามาได้เลย ไม่ได้ล็อก ผมหยิกที่แขนของตัวเอง มันรู้สึกเจ็บ รู้สึกมั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แล้วผมก็ตอบกลับคุณนายไป ครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปครับ พอเข้ามาในห้อง คุณนายก็เรียกให้ผมเข้าไปหา ซึ่งตอนนี้แกนั่งอยู่ที่ปลายเตียง ผมนั่งลงกับพื้น เพราะถ้ายืนมันจะค้ำหัว แล้วคุณนายก็ให้ผมขยับเข้ามาใกล้ๆ ผมขยับตัวเข้าไป กลิ่นเหล้านี่โชยมาเลย แววตาท่าทางคงจะเมาพอควร ก้มหน้าลงมาถามผมเบาๆ ยอด เธอเคยมีอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่า ผมหยิกที่แขนตัวเองอีกครั้ง หยิกแรงกว่าครั้งก่อน มันรู้สึกเจ็บ เจ็บจริงๆด้วย เคยครับ แต่มันนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่ที่บ้านนอกนะครับ ผมตอบตามความเป็นจริง คุณนายพยักหน้านิดนึง ก่อนจะพูดต่อไปว่า เธอเห็นและรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันกับคุณผู้ชายมีปัญหากัน อาทิตย์หนึ่งเขาถึงจะมาสักครั้ง ครับผม ตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ อยากให้เธอช่วยฉันหน่อย สายตาที่หยาดเยิ้มของคุณผู้หญิงตอนนี้ แม้จะมาจากความมึนเมา มันก็ทำให้ผมตื่นเต้น เลือดในกายสูบฉีดอย่างเร่าร้อน เกรงใจเธอจัง และนี่มันก็ดึกมากแล้วด้วย ไม่ต้องเกรงใจผมครับคุณผู้หญิง ผมยินดีรับใช้ ทำให้ทุกอย่างเลยครับ คุณนายรู้สึกพอใจ ส่งยิ้มหวานๆมาให้ แกเอื้อมมือไปที่หัวนอน หยิบกระเป๋าเงินใบหรู ควักแบงค์พันออกมา2 ใบ แล้วยื่นให้ผม ผมงงเล็กน้อย แล้วคุณนายก็พูดว่า เหล้าหมดแล้ว ช่วยไปซื้อให้หน่อย เอามาขวดเดียวพอ เงินทอนที่เหลือ เอาไปทั้งหมดเลย เธออยากกินอะไรก็ซื้อมา ผมอึ้งนิดๆ ไม่คิดว่าคุณนายจะใช้ให้ผมไปซื้อเหล้า ผมรับเงินมาแบบหน้าจืดๆ ก่อนที่ผมจะเดินพ้นจากห้อง เออ เดี๋ยวก่อนยอด เสียงคุณนายดังตามหลังมา และผมก็หันหลังกลับไป เธอซื้อถุงยางอนามัยมาด้วยนะ จะใช้กี่กล่องก็ตามความสามารถที่เธอจะทำได้แล้วกัน ผมยืนนิ่งแป๊บหนึ่งกับคำพูดนั้น แล้วรีบตอบกลับไปอย่างดีใจ ได้ครับคุณผู้หญิง ผมจะรีบไปรีบกลับเลยครับ ผมลงมาคว้าจักรยานในโรงรถที่ผมใช้งานประจำรีบปั่นออกมาทันที ตอนนี้ระยะทางจากบ้านคุณนายมายังร้านสะดวกซื้อ มันช่างไกลกว่าปกติในทุกๆวัน ผมรู้สึกได้อย่างนั้น จบแล้วนะครับเรื่องนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ